คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมอาจารย์ชาติ ราชครูจะเล่าเรื่องของหลวงพ่อมีแห่งวัดมารวิชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเป่ายันนะหน้าทองของท่านให้ฟัง กล่าวคือมีศิษย์รุ่นใหญ่คนหนึ่งของหลวงพ่อเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเป่ายันเกาะเพชรแล้วก็ยันนะหน้าทอง เขาเล่าให้ฟังว่าเคยมีคนถามหลวงพ่อมีเกี่ยวกับเรื่องของการเป่ายันเกาะเพชร ซึ่งหลวงพ่อมีท่านบอกว่ายันนี้รักษายากเป่าให้ไปถ้ารักษาไม่ดีหายหมด เขาจึงถามหลวงพ่อมีเพิ่มเติมอีกว่าถ้าไปกินอาหารจีน ซึ่งบางอย่างมีเหล้าเป็นส่วนผสมล่ะครับ อันนี้ผิดไหม หลวงพ่อมีท่านบอกว่าแบบนี้ก็ไม่ได้ ยันหายหมด หลวงพ่อมีท่านจึงเลือกเป่าแต่เพียงยันนะหน้าทอง ตามแบบฉบับของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเพียงอย่างเดียวหลวงพ่อจงได้ถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาลงยันนะหน้าทองให้แก่หลวงพ่อมี แล้วบอกว่ามหายันที่ท่านนำมาลงแผ่นโลหะทำตะกรุดเมตตานั้นก็คือยันนะหน้าทองนี้เอง ทั้งยังได้เปิดเผยเคล็ดลับในการใช้วิทยาคมชั้นสูง โดยไม่ปิดบังอำพรางแก่หลวงพ่อมี ด้วยว่ายันนะหน้าทองนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ใช้ได้สารพัดตามใจนึก เวลาลงท่องเมตตาก็จริง แต่เวลากำหนดจิตปลุกเสก ถ้าเริ่มต้นว่าพระคาถาตัวใด ลงท้ายให้ว่าตัวนั้นเป็นมหาอุด แต่ข้อสำคัญต้องสร้างสมาธิจิตของตนเองให้แก่งกล้ากล้าแข็งเสียก่อนจึงจะสามารถกำหนดจิตอย่างแคล่วคล่องว่องไวใช้ได้สารพัดตามใจนึกทุกประการ มหายันนะหน้าทองซึ่งตกทอดมาถึงหลวงพ่อมีท่านได้เพิ่มพระคาถาหัวใจยอดศิลป์พุทธสังมิของหลวงพ่อปานและคาถามหาอุดป้องกันอาวุธทุกชนิดว่าณอุดทังของหลวงพ่อเขียนวัดบ้านพร้าวนอกลงไปอีกด้วย เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของสามยอดพระอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้กับท่านด้วยความกตัญญูรู้คุณ ดังมหายันที่หลวงพ่อมียึดถือเป็นยันประจำตัว ท่านได้นำมาประทับไว้ด้านหลังเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกของท่านที่สร้างในปี 2507กล่าวถึงหลวงพ่อมีเขมธรรมโมนี้ท่านเป็นผู้สำเร็จอสุภกรรมฐานตามแบบฉบับของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค แล้วยังสำเร็จเตโชกสิณของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกทั้งท่านยังสืบทอดวิทยาคมมาจากหลวงพ่อเขียนพระอาจารย์ชาวรามัญวัดบ้านพร้าวนอกซึ่งมีศักดิ์เป็นหลวงน้าของท่านจนท่านมีสมาธิจิตและญาณชั้นสูงอิทธิวัตถุมงคลของหลวงพ่อมีล้วนแล้วแต่มีพุทธานุภาพสูงส่งมีประสิทธิภาพเข้มขลังสามารถอธิษฐานรักษาโรคภัยไข้เจ็บการแก้คุณไสยการกระทำย่ำยีต่างๆได้สมกับสมญานามที่ว่าท่านเป็นพระเถราจารย์จอมขมังเวทแห่งวัดมารวิชัยผมอาจารย์ชาติ ราชครูได้เคยไปกราบหลวงพ่อมีที่วัดมารวิชัยหลายครั้งไปครั้งหนึ่งเห็นท่านอารมณ์ดีว่างเว้นจากการรับแขกก็กราบอาราธนาขอให้ท่านประสิทธิ์ประสาทวิชาพระยันต์นะหน้าทองให้โดยยื่นกระดาษให้ท่านแล้วก็ปากกาขอให้ท่านเขียนพระยันต์ประสิทธิ์ประสาทให้หลวงพ่อมีซึ่งท่านก็เมตตาเขียนพระยันต์ให้โอ้ท่านเขียนพระยันต์ลงในกระดาษให้ผมเมื่อเขียนเสร็จท่านก็หยิบกระดาษแผ่นนั้นมาวางไว้เหนือศีรษะของผมทำการภาวนาพระเวทพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์แล้วเป่ายันต์ผ่านกระดาษให้ผมบุญรักษาบุญคุ้มหัวจริงๆครับก่อนจะกราบท่านแล้วขอตัวกลับท่านบอกว่ารักษาให้ได้นะไอ้หนุ่มคำพูดของท่านยังก้อง อยู่ในหัวในหูคล้ายกับท่านเพิ่งพูดกับผมไว้และด้วยอานุภาพของพระยันต์นะหน้าทองอันศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อมีท่านเมตตาเป่าผ่านกระดาษให้กับผมจึงทำให้ผมอาจารย์ชาติ ราชครูมีกระแสเมตตาธิคุณปกเกล้าคุ้มเกตสามารถผ่านพ้นอุบัติเหตุเพศภัยเหตุการณ์ร้ายต่างๆนานามาได้อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้จึงทำคลิปนี้เพื่อเป็นการบูชาพระคุณพระยันต์นะหน้าทองพระยันเกาะเพชรบูชาพระคุณหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อปานวัดบางนมโคและหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยเป็นที่สุดครับ